สวัสดีหรือยังคะค่ะสวัสดีค่ะพี่มอ <laughs> วันนี้มาร่วมงาน Qfreshtival เป็นยังไงคะครั้งที่สอง
ครับ ปีที่สองครับ
ปีที่สอง
ครับผมแต่ว่าเปลี่ยน เขาเรียกอะไรอ่ะ
ไม่ได้มาแค่คนเดียว ใช่หรือยังไง
ปีแรกเป็นปลากระพง Qfresh ครับปีที่สองเขาทำผลิตภัณฑ์ใหม่
อ่าฮะ
เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่เป็นทูน่าสไลซ์ใช่ แต่ว่าไม่ได้มาคนเดียวก็มากับลูกสาวครับ
แล้วลองชิมผลิตภัณฑ์ของ Qfresh แล้วเป็นยังไง
ชิมแล้วครับคือ จริงๆแล้วผมเริ่มชิมตั้งแต่แรกเลยที่เขาพัฒนามาเฟสแรกๆเลยครับแล้วเขาปรับปรุงมาจนแบบ คือตอนนี้ทุกอย่าง perfect มาก แล้วก็ ผมว่าเด็กๆน่าจะชอบเพราะว่ามันเป็น เหมือนกับ คนที่เคยกินแฮมอะไรเงี้ยมันก็จะเหมือนเลย แต่ว่ามันเป็นปลาซึ่งผมว่าตรงนี้มัน พ่อแม่หลายหลายคนที่แบบ คำนึงถึงเรื่องสุขภาพของลูกอะครับก็ไม่อยากให้กินพวกแบบอาหาร processed food ใช่ไหม ก็เลยเป็นแบบเขาก็ทำปลาขึ้นมาเป็นทูน่าซึ่งปลาทูน่าดีอยู่แล้ว
อย่างนี้พี่มอนแนะนำได้ไหมคะว่าเมนูตอนเช้าหรือว่าที่ทำให้ลูกทานเนี่ย ง่ายๆเลยมันจะมีเมนูอะไรบ้าง
โอ้โหอันนี้คือเป็นแบบที่ผมทำเลยนะก็แบบคิดอะไรไม่ออกก็คือแซนด์วิช
อ่ะง่าย
ขนมปังโปะจบ ทูน่าสไลด์วางตรงกลางขนมปังประกบแค่นั้นแหละง่ายเลยขึ้นรถ ไปโรงเรียนได้แล้ว
ๆอ่ะ
อ่าฮะ
แล้วนอกจากผลิตภัณฑ์ที่เป็นทูน่าแล้วมีอย่างอื่นอีกไหมคะที่พี่มอสก็รู้สึกว่าอยากจะแนะนำให้คนอื่นทาน
หมายถึงว่า
ผลิตภัณฑ์อย่างอื่นนะคะอย่างเช่นนอกจากทูน่าหรือปลาแล้วมีอย่าง อื่นอีกของ Qfresh
อ๋อ Qfresh ใช่ไหมครับ จริงๆนะQfresh เนี่ยมีอาหารแช่แข็ง แล้วก็อาหารพร้อมทานใช่ไหมครับ จริงๆแล้วเข้าไปดูใน qfresh.com นะครับ จริงๆมี อาหารที่เป็นที่ผมชอบเลยคือกุ้งแบบว่าผัดน้ำมันเกาหลีครับ กุ้งผัดพริกอะไรเงี้ยเขาจะมีปลาแซลมอน ย่างซีอิ๊ว มีปลากระพงแบบนึ่งมะนาวอะไรเงี้ย ซึ่งหลาย ๆ อย่างที่ Qfresh เขาทำออกมาคือให้กับคนที่แบบ ฉีกซองแล้วก็เข้าไมโครเวฟแล้วพร้อมทานเลย
แล้วก็วันนี้ค่ะมาออกงานกับลูกสาวครั้งแรกเป็นยังไงบ้างคะ
จริงๆ ออกงานหลายรอบแล้ว แต่ว่าเป็นพรีเซนเตอร์คู่กันเนี่ยยังไม่เคย
ใช่
เป็นครั้งแรกที่เป็นพรีเซนเตอร์คู่กันครับ ซึ่งก็ จริงๆ น้องสโหน่ก็เหมาะกับ ทูน่าสไลซ์อยู่แล้วนะครับ เพราะมันเป็นแบบเด็กๆชอบ
ใช่มีร้องเพลงแล้วก็ challenge ด้วย
ครับ ก็ เขาก็จะเก่งเรื่องท่าเต้นนะครับ สอนคุณพ่อเต้น
พูดถึง challenge หน่อยสิคะ challenge ที่ร้องเพลง
ครับ
ของวันนี้มีท่าเต้นอะไรใด
ก็เป็นคือเราทำท่าเต้นที่เป็นเหมือนกับทูน่าสไลด์ขึ้นมานะครับ เป็นเพลงLove You Tuna นะครับ ก็ใครที่แบบดูแล้วแบบเป็นสาย TikTok นะครับ ชอบ แบบเต้นอะไรเงี้ยก็มา challenge ได้ ซึ่งถ้าเกิดว่า ถูกใจกรรมการนะครับ ก็จะได้รับ iPad ไปจาก ทูน่าสไลด์ Qfresh ครับ
ๆอ่ะก็วันนี้ก็ฝากงานวันนี้แล้วก็ฝาก challenge ให้คนอื่นมาเล่นด้วยกัน
ครับผมก็ฝากทูน่า Qfresh นะครับ เป็นทูน่าสไลด์นะครับ เป็นทางเลือกใหม่ของคนที่ เป็นแบบแนวครอบครัวที่แบบรีบร้อนนะครับ ไม่มีเวลาทำอาหารให้ลูกนะครับ ก็เป็นทูน่าสไลด์เนี่ยผมว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่มีประโยชน์นะครับ แล้วก็ไม่เสียเวลานะครับกับครอบครัวหลาย ๆ ครอบครัวนะครับ ก็ลองไปชิมกันดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็อย่าลืมเรื่อง challenge ด้วยนะครับ
พูดถึงผลงานของพี่มอสด้วยค่ะ
ครับผมก็ เพิ่งผ่านไปซิงเกิลนะครับ ก็ต้องขอบคุณมากครับที่ทุกคน บางคนอาจจะไม่รู้ว่าเป็นพี่มอสด้วยซ้ำนะครับ คือฟังเพลงแล้วเอ้ยนี่พี่มอสเหรออะไรเงี้ย ก็ ตอนนี้ก็บางคนก็รู้แล้วนะครับ แล้วก็ไป feat กับน้องมาเบลต้องขอบคุณน้องมาเบลด้วยครับ แล้วก็ตอนนี้ ล้านวิวละ
แล้ว
ครับผมต้องขอบคุณมากๆนะครับ ก็ติดตามต่อไปนะครับ ยังมีผลงาน ที่จะออกมาในปีนี้อีกนะครับ ก็ลองลุ้นดูว่าจะเป็นเพลงแบบไหนแนวไหนอะไรยังไงครับ
มีคอนเสิร์ตด้วย
แล้วก็คอนเสิร์ตคาสเซ็ต3นะครับ รวม ขาแดนทั้งหลายนะครับ แล้วก็ปลายปีนะครับ ก็จะเป็นคอนเสิร์ต Winter นะครับ ที่เขาใหญ่นะครับ ก็จะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับ ก็ติดตามดูครับ
โอเคก็เรียกได้ว่าจะได้เจอพี่มอสทั้งปีเลย
ใช่ครับ
ใช่โอเคค่ะเดี๋ยวหลังจากนี้
แล้วก็คอนเสิร์ตต่างๆกับ เดียวก็ลิปออย
อ่ะ
ครับผม
โอเคเดี๋ยวขอฝากงานวันนี้แล้วก็ ฝากผลงานตัวเองอีกทีหนึ่งด้วยค่ะส่งท้ายหน่อย
ครับผมก็วันนี้เปิดตัวนะครับ ทูน่าสไลซ์ Qfresh ไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวรายละเอียดต่างๆนะครับ งานต่างๆ หรือว่ากิจกรรมต่างๆนะครับ หรือว่าเรื่อง challenge เรื่องวิดีโออะไรต่างๆนะครับ ก็ติดตามทางเพจ Qfresh ได้นะครับ หรือเพจผมก็ได้ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ